รถยนต์มีอาการแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทนะครับ ผมจะกดไปก่อนหนึ่งที โอเค จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะกดอีกหนึ่งที เพื่อเตรียมสตาร์ทนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตดูครับว่าหน้าจอตรงเกจน้ำมันนะครับเกจวัดน้ำมันเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับ จริงๆแล้วรถผมมีน้ำมันอยู่นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมจะลองกดสตาร์ทดูนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเบรกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายเท้านะครับ ตอนนี้ผมเหยียบเบรกนะครับไม่ลงเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับรถพร้อมทำงานนะครับ เหยียบเบรกมันจะลงไปเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันแข็งกระด้างเลยนะครับ แล้วก็เกจวัดน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะลองกด start นะครับ โอเค ไม่ได้เลยนะครับ กดไม่ติดเลยแล้วก็มันจะดับไปนะครับ อาการประมาณนี้นะครับ ผมจะสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ เป็นที่แบตจริงหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูที่แบตกันครับ มาครับทุกคน เดี๋ยวมาเปิดกระโปรงนะครับผมจะเปิดนะ เดี๋ยวผมจะวัดแบตให้ดูนะครับ อันดับแรก ต้องมีมิเตอร์ วัดกันเลยครับ หมุนมิเตอร์ไปครับไปที่วัดโวลต์ กระแสตรงนะครับนี่ โอเค วางไว้ตรงนี้ โอเคครับดูตัวเลขนะครับ แดงบวก จิ้มไปเลยครับ จะเปิดตรงนี้ ออก แดงวัด ดำเคารพ สังเกตดูครับแบตมีแค่ 10.47 โวลต์นะครับ ถ้าจากที่ผมวัดนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นแบต 12 โวลต์เนี่ยถ้าตัวนี้เป็นแบต 12 โวลต์จะต้องมีแรงดัน ถ้าเวลาถ้าผมวัดเนี่ยจะต้องมีแรงดันประมาณ 12 ถึง 14 กว่าๆนะครับถึงจะถือว่าปกติแต่ถ้าเป็นแบต 24 นะครับก็จะต้องมี แรงดันอยู่ที่ประมาณ 24 ถึง 26 กว่าๆนะครับถึงสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ถือว่าแบตเตอรี่อ่อนเนาะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปชาร์จสักรอบหนึ่งนะครับซึ่งเราจะยังไม่เปลี่ยนละกันนะครับเพราะผมดูแล้วว่าแบตตัวนี้มันยังใหม่อยู่นะครับทีนี้นะครับผมจะลองเอาไปชาร์จก่อนรอบหนึ่งนะครับว่าจะดีหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปชมตอนที่ผมชาร์จแล้วแล้วก็เราลองมา test ดูลองมาสตาร์ทดูว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ ประแจเบอร์ 10ถอดเลยครับถอดเอาไปชาร์จ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้นำ แบตเตอรี่ไปชาร์จมาแล้วนะครับ แบตตัวนี้นะครับมันก็จะมี ตัวสัญลักษณ์ตามแมวบอกนะครับเห็นไหมฮะ ถ้ามันมีจุดสีแดงอยู่ตรงกลางและขึ้นสีฟ้า นั่นคือสถานะพร้อมใช้นะครับ หรือ full charge นั่นเองนะครับนั่นแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับแต่ผมดูฮะสังเกตดู นะครับเพิ่งเอามาจากร้านเมื่อกี้นะครับแต่มันก็ยังขึ้นเป็นตัวนี้อยู่นะครับของผมนะ ยังขึ้นควรชาร์จไฟนะครับแสดงว่า ทางร้านน่าจะชาร์จให้ผมยังไม่เต็มหรือว่าเขาอาจจะชาร์จเต็มแล้วก็ได้นะครับเขาก็เอาถอดออกแล้วก็มันน่าจะคายประจุไปผมก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีหนึ่งนะครับ อ่ะลักษณะนะครับ อันนี้ควรชาร์จไฟนะครับตอนนี้ถ้าดูจากของผมนะ นี่นะ และอันนี้นะครับต้องเข้ารับบริการที่ร้านเลยนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนแบตไปเลยนะครับแต่แบตนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ 21 เดือน 10 ปี 66 นะครับ ก็ยังไม่ถึงปีเลย นะครับ มันยังไม่น่าจะเสื่อมนะ แต่ร้านน่าจะชาร์จให้ผมไม่เต็มแน่เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองมาวัดดูครับว่าค่าเมื่อเช้าก่อนที่เราจะนำไปชาร์จและพอเรานำไปชาร์จมาแล้วจะมีแรงดันอยู่ที่กี่โวลต์นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาตรวจวัดกันเลยฮะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาตรวจวัดดูมิเตอร์หมุนไปที่ V ตรงนะครับ V กระแสตรงนะครับ ก็คือวัดโวลต์กระแสตรงนั่นเองนะครับผมจะถืออย่างนี้นะ ลบจิ้มเลยครับ และไปจิ้มบวกแดงจิ้มบวก อ่ะ เมื่อเช้าวัดได้10โวลต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้พอไปชาร์จมาแล้วได้ 11.84 โวลต์นะครับก็ถือว่า ยังไม่ถึง12โวลต์นะครับแสดงว่าแบตก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วถ้าแบตเต็มนะครับประจุเต็มๆนะ ก็จะอยู่ที่12โวลต์กว่าๆนะครับถ้าประจุเต็มนะอ่ะ โอเคถ้าโวลต์แค่นี้ก็ถือว่ายัง พอใช้ได้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่แล้วก็ ทดสอบสตาร์ทรถกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในรถละนะฮะเดี๋ยวเราลองมา test ว่าจะสตาร์ทได้หรือไม่นะครับอันดับแรกนะครับผมยังไม่กดอะไรนะครับผมยังไม่เหยียบอะไรนะครับผมจะกด ปุ่ม push start ก่อนนะครับไปหนึ่งที ตอนนี้ระบบไฟขึ้นละ นะครับ สังเกตดูนะฮะระบบไฟขึ้น หน้าจอแล้วก็กล้องนะครับ ขึ้นละนะ กดไปอีกที เพื่อที่จะให้พร้อมทำงาน โอเค โอเคตอนนี้ขึ้นมาละนะครับ ก็น้ำมันก็โอ้โห เริ่มตกกีแล้วครับว่าเมื่อเช้าว่าจะเอาไปแล้วก็จะเอาไปเติมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเลยครับตอนนี้นะครับก่อนจะสตาร์ทนะครับน่าจะทุกคันนะครับจะต้องเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ท โอเค ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วฮะ ตอนนี้ร้อนนะครับมาเปิดแอร์ก่อน ตอนนี้รถติดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านออกไปดูข้างนอกรถนะครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ติดหรือไม่และเดี๋ยวเราลองไปวัดแบตเตอรี่ดูนะครับว่าไดชาร์จตอนที่เราติดเครื่องเนี่ยมีการชาร์จเข้าแบตเตอรี่หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูครับไป ทุกท่านครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ออกมาข้างนอกรถแล้วนะครับทุกท่านคงได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถนะครับตอนนี้ก็ได้ติดอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาตรวจเช็คตรวจวัดขั้วดูนะครับว่าจะมีการชาร์จเข้าหรือไม่นะครับ จากตัวเครื่องยนต์ของเรานะฮะอันดับแรกครับเขาปรับมาเลย โวลต์กระแสตรงนะครับ โอเค วางไว้ตรงนี้ ได้ไหม น่าจะเห็นนะครับมา ขั้วบวก จิ้มไหมฮะ ลบ เห็นไหมฮะ สังเกตไหมฮะ ตอนนี้มีการชาร์จแบตเข้านะครับ ตอนนี้ที่วัดได้ 13.66 โวลต์นะครับ 13.6566 นะครับถือว่าได้ชาร์จตัวเครื่องยนต์ของเรานะครับยังมีการชาร์จแบตเตอรี่เข้าอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุป ท้ายคลิปครับ โอเคครับทุกท่านครับหลังจากที่ประเมินและก็วิเคราะห์ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าปัญหาของผมนะครับนั่นก็คือรถสตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับจุดที่เป็นปัญหาเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่แรงดันมันอ่อนนั่นเองนะครับซึ่งปัญหา ดังกล่าวนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ คิดว่าเป็นเพราะเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ เป็นเพราะ นู่นนั่นนี่หรือเปล่า บางท่านเขาอาจจะแบบวิเคราะห์ไปถึงจุดนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ไม่อยากจะอารัมภบทอะไรมากมายนะครับ ซึ่งผมก็มีทริคเล็กๆ มาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ แล้วก่อนจากกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ